สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะครับ ก็ มาตอบคำถามของ เพื่อนใน Facebook คนหนึ่งนะฮะ ก็เข้ามาเป็นเพื่อนกันใน Facebook ก็เคยเข้ามาถามหลายครั้งแล้วนะฮะ ครั้งนี้ผมก็ จะมาตอบให้อีกครั้งหนึ่ง ก็คือว่า ถามมานานแล้วจำได้ว่าน่าจะถามมาตั้งแต่เดือน อ๋อถามมาวันที่ สิบหก มกราคมนะฮะ แต่วันนี้ประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะฮะ ก็ผ่านมาหลายวันแล้วยังไม่ได้ตอบ วันนี้ว่างก็เลยมาตอบให้นะครับ เอ่อ ถามว่าอะไร อาจารย์มานพคะ เรียนบัญชีชั้นกลางสอง ยังไงให้ได้ผลดีคะ อันนี้มันเป็น ผมตอบแบบ original เลยมาฮะ <laughs> เรียนยังไงให้ได้ผลดีเนี่ยมันก็ต้องตั้งใจเรียนนะฮะ ก่อนอื่นเลย ผมต้องเท้าความก่อนว่าการบัญชีชั้นกลางสองมันคือเนื้อหาอะไรนะฮะ การบัญชีชั้นกลางสองเนี่ยเป็นเนื้อหาของ หนี้สิน และทุนนะฮะ คือเราคงจำมาได้นะฮะว่างบแสดงฐานะการเงินก็คือหมวดสินทรัพย์หนี้สินและทุนใช่ไหมฮะ ถ้าสินทรัพย์เนี่ยมันจะไปอยู่ในบัญชีชั้นกลางหนึ่งแล้ว สินทรัพย์ทุกรายการเลยนะฮะ ตั้งแต่เงินสดจนไปถึงสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตนเนี่ยอยู่ในบัญชีชั้นกลางหนึ่ง ส่วนบัญชีชั้นกลางสองเป็นเรื่องของหนี้สิน ทั้งหนี้สินหมุนเวียนหนี้สินไม่หมุนเวียน แล้วก็ทุน ทุนนั้นก็แบ่งออกเป็น ทุนของห้างหุ้นส่วน ทุนของบริษัทจำกัดนะฮะ อันนี้นะคือเรื่องของการบัญชีชั้นกลางสอง ถามว่าเรียนยังไงให้ได้ผลดี ผมก็ต้องเล่าก่อนว่าเนื้อหาของมันเป็นยังไงบ้างนะฮะ เนื้อหาของบัญชีหนี้สินเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ หนี้สินหมุนเวียน การคำนวณ ดอกเบี้ยของหนี้สินนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นหนี้สินหมุนเวียนหรือหนี้สินไม่หมุนเวียน การจำแนกหนี้สินว่าเราจำแนกเป็นไหมว่า ในกรณีที่มีหนี้สินไม่หมุนเวียนอยู่ก้อนหนึ่งและก็ทยอยจ่ายในอนาคตเนี่ย เราจะมีการจำแนกหนี้สิน หมุนเวียนออกมาจากหนี้สินไม่หมุนเวียนอย่างไรบ้างนะฮะ รวมทั้งการปรับปรุงดอกเบี้ย ค้างจ่าย ที่เกี่ยวข้องกับภาระหนี้สินไม่ว่าจะเป็นตั๋วเงินจ่ายเงินกู้หรือหุ้นกู้ต่างๆ ในกรณีที่มีหุ้นกู้หรือเงินกู้เนี่ยนะฮะเป็นหนี้สินระยะยาวเนี่ย ก็จะต้องมีเรื่องของการคำนวณมูลค่าตัดจ่ายนะฮะต้องใช้ตาราง พี วี ไอ เอฟ พี วี ไอ เอฟ เอ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะว่าระยะเวลาของตัวหุ้นกู้หรือ เงินกู้เนี่ยมันมีระยะยาว ซึ่งดอกเบี้ยมันอาจจะไม่เท่ากัน ก็เลยจะต้องมีการทยอยตัดจ่าย ส่วนเกินส่วนต่ำของตัวหุ้นกู้ด้วยนะฮะ ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างยากหน่อยนะฮะ เพราะว่าจะต้องเอาความรู้ทางด้านการเงินการวิเคราะห์เรื่องค่าเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แล้วก็ อีกกลุ่มหนึ่งของหนี้สินก็เป็นเรื่องของการประมาณการหนี้สิน การประมาณการหนี้สินเนี่ยก็เป็นเรื่องของ หนี้สินที่จะต้องประมาณการก็คือภาระที่กิจการจะต้องรับผิดชอบให้กับลูกค้าในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นของสมนาคุณหรือการประกันความเสียหายของลูกค้าที่เราขายสินค้าไปแล้วเราต้องให้บริการในอนาคตก็มีการประมาณการหนี้สินเกิดขึ้นด้วย เนี่ยนะฮะเป็นเรื่องของหนี้สิน ต่อไปในเรื่องของทุนเนี่ยก็เป็นเรื่องของห้างหุ้นส่วนเลยฮะ การบันทึกบัญชีของห้างหุ้นส่วนว่าห้างหุ้นส่วนเนี่ยมีการลงบันทึกบัญชีอยู่ด้วยกันสองแบบแบบคงที่กับแบบไม่คงที่ ลงบัญชีอย่างไรจ่าย จ่ายกำไร กันอย่างไรนะฮะของหุ้นส่วน เมื่อหุ้นส่วนละออกจะแบ่งกันอย่างไร เมื่อรับหุ้นส่วนเข้ามาใหม่ จะแบ่งกันอย่างไร เมื่อมีการชำระบัญชีของห้างหุ้นส่วนเมื่อเลิกกิจการแล้ว จะลงบันทึกบัญชีและทยอยตัดจ่ายขายสินทรัพย์นั้นออกอย่างไร ส่วนในเรื่องของบริษัทจำกัดก็เป็นเรื่องของการออกหุ้นขายนะฮะ ออกหุ้นไปแล้วก็มีการซื้อหุ้นคืน นะฮะเป็นเรื่องของ หุ้นเลยของบริษัทจำกัด ขายหุ้นออกขายหุ้นนะฮะ ทั้งหมดนี้ถามว่าจะทำยังไงให้มัน เรียนแล้วได้ผลดี ก็ ประเด็นแรกเลยก็คือคุณก็ต้องตั้งใจฟังในห้องนะฮะ การตั้งใจฟังในห้องก็ทำให้เรา เรียนรู้ได้ง่ายขึ้น คือก่อนก่อนเข้าฟังในห้องคุณควรอ่านหนังสือมาก่อนแล้ว และพออาจารย์สอนเนี่ยคุณแทบจะไม่แทบไม่ต้องฟังอาจารย์มากเลย คุณแค่เพียงมีประเด็นตอนที่อาจารย์สอนแล้วถามเลย นักศึกษาส่วนใหญ่แล้วก็คือไม่ได้ดูหนังสือมาก่อน ก่อนเข้าห้องเรียน พอเวลาอาจารย์สอนเนี่ยแค่คิดตามก็ไม่ทันแล้ว นั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะถามในห้องอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าเกิดจะเรียนให้เกิดผลดีก็คืออ่านมาก่อน รู้ว่าอาจารย์จะสอนบทนั้นบทนี้ เนื้อหานั้นเนื้อหานี้อ่านมาก่อน แล้วตั้งคำถามในเนื้อหาแต่ละจุดที่เราอ่านแล้วเราไม่เข้าใจ จดเอาไว้ พออาจารย์สอนถึงจุดนั้นจุดนี้เราก็ถามเลยฮะ อาจารย์จะต้องตอบเราแล้ว เพราะว่า เรามีคำถามที่ตั้งใจถามมาก่อนแล้วนะ ถ้าเกิดคุณมารอตั้งคำถามในห้องคงไม่มีสิทธิ์ ฟังก็แทบจะไม่ทันอยู่แล้วนะฮะ พอสอนเสร็จคุณก็จะได้ความรู้แล้ว จากสิ่งที่คุณมีปัญหาแล้วคุณถาม และอาจารย์ก็จะต้องสั่งการบ้าน คุณก็ต้องกลับไปทำการบ้าน การกลับไปทำการบ้านเป็นการตอกย้ำในสิ่งที่เรียนมาว่าคุณจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจ ทำแล้วจะเกิดปัญหาแน่นอนนะฮะ ถ้าเกิดทำแล้วไม่เกิดปัญหาเนี่ยผิดปกติ เมื่อทำแล้วเกิดปัญหาเนี่ยคุณก็อาจจะทำการบ้านผิดหรือถูกก็ได้ ซึ่งไม่ว่าจะผิดหรือถูกนะเกิดประโยชน์หมดเลยฮะ ถ้ามันถูกมันก็ตอกย้ำว่าสิ่งที่คุณคิดเนี่ยมันถูก แต่ถ้ามันผิดเนี่ยคุณก็มานั่งฟังอาจารย์แล้วก็ได้รับคำตอบที่ถูกไป ปัญหามันจะทำให้คุณจำง่ายนะฮะ ดังนั้นก็ควรทำการบ้านด้วยตัวเอง หรือถ้าเกิดจะทำเป็นกลุ่มก็ต้องทำแล้วก็คิดกับเขาด้วยไม่ใช่แบบคอยลอกเขาส่งอย่างเงี้ยไม่เกิดประโยชน์ มันไม่มัน มันไม่บรรลุเป้าหมายในการเรียนนะฮะ เพราะการเรียนการให้ทำการบ้านเนี่ยคือการให้ไปฝึกทำแล้วคุณจะได้รู้ปัญหา แล้วคุณก็จะได้เข้าใจนะฮะ เอ่อนักศึกษาสมัยนี้ส่วนใหญ่ก็แบบ ไม่ค่อยทำการบ้านกันเองละ อาจจะมีเวลาไปทำอย่างอื่นมากขึ้น ก็เลยทำให้เวลาการฝึกทำการบ้านมันน้อยลง เมื่อเวลาในการฝึกทำการบ้านน้อยลง คุณก็จะเข้าใจเนื้อหาได้ยาก เพราะว่าคุณไม่ได้ฝึกทำ คุณมาฝึกทำเอาตอนก่อนเข้าห้องสอบ ฝึกทำแนวข้อสอบ คุณก็ทำงานคล้ายๆแบบขอไปทีฮะ ขอให้สอบผ่าน แต่มันไม่ลึกซึ้ง เพราะว่ามันมีเวลาเล็กน้อยในการเตรียมเตรียมสอบ เนี่ยนะฮะคือ แนวทางของผมนะฮะ เรียนบัญชีชั้นกลางสองยังไงให้ได้ผลดีก็คือ อ่านหนังสือไปก่อน ตั้งคำถามแล้วรอถามอาจารย์ เรียนเสร็จแล้วก็ฝึกทำการบ้าน ทำผิดทำถูกไม่ใช่ปัญหาฮะ ขอให้ได้ทำ สมองมันได้คิดแล้ว แล้วพออาจารย์เฉลย คุณก็จะรู้แล้วว่าควรจะต้องทำอย่างไรนะฮะ ถามว่าสิ่งที่ผมบอกมามันใช้ได้กับทุกวิชาไหม ก็เหมือนทุกการทุกวิชานะฮะ หลักการเรียนฮะ แต่เดี๋ยวนี้คนเรามันไม่ใช้หลักการเรียนอย่างนี้แล้ว เนื่องจากเวลาในชีวิตจริง มันค่อนข้างมีจำกัดนะฮะ เวลาในการเรียนมันก็เลยน้อยลงด้วย ด้วยภาวะสิ่งแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไปเร็ว และเราต้องทำอะไรกันเร็วๆ มันก็เลยทำให้การแข่งขันสูงนะฮะ เราต้องไปทำอย่างอื่นกันมากขึ้น การเรียนก็เลยน้อยลง ก็เลยเรียนกันไม่ค่อยเก่ง หรือก็ไม่ค่อยสนใจในการเรียน โลกภายนอกมันอาจจะมีอะไรยั่วยุเยอะขึ้นนะฮะ ดังนั้นก็ถ้าอยากจะเรียนเก่งก็ทำแบบที่ผมบอกนะฮะ ก็อาจจะทำให้การเรียนดีขึ้นก็ได้นะฮะ